เนี่ยมันจะมี แบบตัดสินใจนิดนึงอ่ะเก้าสิบ ร้อยไม่มีก็ไป อ่า เนี่ยดูเกินร้อยไปร้อยสิบร้อยยี่สิบเนี่ยก็ยังกวาด ซี เอช อาร์ ก็เร่งได้ไม่เท่านี้ อ่าหักกลับกลับ ดูดิดูสิ ปล่อยเท้าเสร็จปุ๊บมันดึงจนผมเวียนหัวเลยนะผมไม่ได้เหยียบเบรกนะนี่คือ one pedal
เรื่องกล้องอะยกให้นิสสันแม่น่าจะไปทำกล้องขายเนาะตินะครับ
<laughs> อ่านี่คือปกติ
แล้วก็ฮัลโหล
อ่านี่พี่แพนถ้าเกิดใครกำลังสนใจเนี่ยกล้าพูดเลยไปลองขับครับ
อ่า
ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะตามสัญญาและและผมก็มาทริปทดสอบนะครับ Nissan Kicks ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปลอง พี โอ วี ขับขี่กันว่าเจ้า Nissan Kicks ที่มาพร้อมขุมพลัง e-Power นะครับโดยมีเครื่องเบนซินสามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ยมาคอยปั่นกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบส่งกำลังแล้วก็การอัตราเร่งแรงต่างๆเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะที่มีกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเลยนะผมมองว่าแรงบิดเนี่ย ตามแบบฉบับรถ อี วี เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังนะครับ Torsion Beam พร้อม coil spring ดิสเบรกสี่ล้อนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการขับขี่สไตล์เหมือนรถไฟฟ้านั่นแหละนะฮะโดยตัว Nissan Kicks นะครับ e-Power รุ่นปกติเนี่ยราคาค่าตัวนะครับตัว วี แอล ตัวท็อปนะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้เราอยู่กับตัว Premier Edition นะครับพิเศษหน่อยนึงก็คือมีชุดแต่งรอบคันนะครับอันนี้คือถือว่าหล่อนะผมมองว่าหล่อนะครับหล่อมากขึ้นจริงๆเลยนะครับโดยราคาค่าตัวของรุ่นนี้นะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะก่อนไปลองขับกันนะครับจะพาไปชมรอบคันกันกับตัว Nissan Kicks e-Power นะครับ Premier Edition หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวพาเดินรอบคันกันรุ่นนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับตัวถังแบบ two-tone ด้วยนะครับหลังคาสีดำโดยรุ่นนี้นะจะเพิ่มเติมก็คือกระจังหน้านะครับเป็น อ่าสีดำ glossy black นะครับแล้วก็โลโก้นิสสันเนี่ยคุณสังเกตไหมว่ามีตัวฝาครอบนะครับรุ่นนี้ก็จะมีพวกระบบนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่เพิ่มเติมมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้ไม่ได้มี with low speed นะตัวนี้จะเป็นแค่ช่วยเบรกจนจนรถหยุดนิ่งนะครับนิ่งประมาณ สองสาม วินะครับเขาจะมีเสียงเตือนมาตึ้งเราต้องเหยียบเบรกต่อนั่นเองนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยก็เป็นตัวปกตินะครับ วี แอล คือเป็นแบบตัว Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับมี Daytime Running Light มาให้นะครับไฟหน้าไฟสูงเปิดปิดนะครับอัตโนมัติด้วยนะเป็นแสงสีขาวเต็มระบบเลย นะแล้วก็ detail เนี่ยเนี่ยเขียน Kicks ด้วยนะผมมองว่าสวยนะเป็นดีไซน์ยุคใหม่ของเขากระจังหน้าตรงนี้สีดำเงาเลยนะครับเครื่องตรงนี้จะเป็นดำทั้งหมดนะฮะแล้วก็กรอบตรงนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะกรอบตรงนี้ก็เป็น glossy black ลิ้นก็จะเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับ Premier Edition นะลิ้นก็จะมีเป็นสี glossy black มานะครับสังเกตว่ามีครีบมีต่างๆ detail เนี่ยผมมองว่าดูดีเลยนะยิ่งตัวถังที่เป็นสีขาวเนี่ยเออมันตัดแล้วก็สวยนะอันนี้มุมมองส่วนตัวผมนะครับสวยพอสมควรเลยนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วย นะครับอันนี้คือตัวด้านหน้าเต็มๆประมาณนี้นะครับถัดมาด้านข้างโป่งซุ้มล้อต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบตามสไตล์ crossover คือเป็นพลาสติกสีดำด้านประมาณนี้นะฮะรุ่นนี้ Premier Edition ล้อแบบนี้เลยนะครับผมมองว่าล้อสวยเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟน จี ที อาร์ เนี่ยล้อดีไซน์ใกล้เคียงกันเลยนะครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเนี่ยจะเป็นแบบไม่ได้ดำจนเกินไปนะจะเป็นแบบสีออกแนวเทาๆนะมี glitter มาด้วยนะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็รุ่นนี้นะครับ e-Power นะทำความเข้าใจระบบการขับขี่นิดนึงเดี๋ยวพาไปลองขับว่าเป็นยังไงนะด้านล่างอันนี้เลอะนิดนึงขออภัยด้วยนะครับตรงนี้จะเพิ่มเติมเข้ามาเป็นชิ้นสี glossy black ตรงนี้จะเป็นแบบตามสไตล์ crossover นะครับพลาสติกสีดำด้านนะทำสีเงินตัด นะครับเส้นสายประมาณนี้นะครับฝาครอบกระจกมองข้างสี glossy black มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเสา A จะเป็นแบบสติกเกอร์นะสีดำด้านๆแล้วก็หลังคาด้วยความที่เป็นสี two-tone หลังคาดำนะครับมี roof rail มาให้นะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัว badge นะครับ Premier Edition เพิ่มเติมมาให้ด้วยเนาะแล้วก็มือจับเปิดประตูนะครับเป็นแบบ keyless ซึ่งกุญแจก็จะเป็นที่คุ้นเคยกันนะเป็นเม็ดข้าวแบบนี้ใช้ยัน จี ที อาร์ เลยนะใช้ทุกรุ่นจริงของนิสสันนะครับด้านข้างตรงๆประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมสำหรับตัว Nissan Kicks นะครับด้านข้างก็ค่อนข้างกระทัดรัดเลยแล้วก็ความเป็น two-tone เนี่ยสวยนะ นะครับด้านหลังล้อเหมือนกันดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็รุ่นนี้เพิ่มเติมมาคือสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์ผมมองว่าสวยยิ่งเดี๋ยวมองตรงๆเนี่ยพาไปดูนะครับสวยพอสมควรเลย shark fin มีมาให้นะครับสปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในกระจก นะครับแล้วก็ตัวฉีดกระจกอยู่ด้านหลังนี้นะครับตัวไล่ฝ้านะครับไฟท้ายเนี่ยนะดีไซน์เป็นทรงมุมแมลงเอกลักษณ์ของนิสสันเลยนะครับเป็นอย่างเงี้ยมีลมดำด้วย นะเส้น แอล อี ดี ไกด์ก็จะสวย เนาะแล้วก็ e-Power ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ด้านหลังนะครับกันชนด้านล่าง Glossy Black มี Diffuser มาให้ด้วยนะไฟทับทิมอยู่ด้านล่างเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สี่จุด นะฮะเดี๋ยวผมลองถอยตรงๆให้ดูเนี่ยมันเต็มนะ พอมาดูแบบตรงๆเนี้ยตัวสปอยเลอร์สวยพอสมควรเลย นะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปลองขับกันดีกว่าว่าตัว e-Power ขับขี่เป็นไงนะครับยังเร้าใจหรือไม่เนี่ยคุณได้ยินเสียงวีดไหม อันนี้คือตัว e-Power ขับอยู่ นะก็เหมือนรถ อี วี นั่นแหละนะฮะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะคุณผู้ชมเราไปลองขับขุมพลัง e-Power กันเลยดีกว่านะครับไปจ้ะ นี่ ไฟรุ่นนี้ภายในสี two-tone ด้วยคุณผู้ชม นะสีตามสไตล์ของตัวสามเจ็ดศูนย์นะเป็นรถสปอร์ตแบบรถสปอร์ตของนิสสันเขาเนี่ยเบาะเป็นอย่างนี้ด้วย นะฮะไป นี่ในส่วนภายในคุณผู้ชม ก็เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับแค่ การปรับอะไรต่างๆของเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนรถไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จอ ที เอฟ ที เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลด้านซ้ายด้านขวาเป็นวัดความเร็วนะครับจอ display ตรงกลาง แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ในส่วนระบบปรับอากาศนะครับโซนเดียวไม่ได้แยกฝั่งด้านหน้ามี Power Outlet มาให้ หนึ่ง จุด มี ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง จุด แล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า มาให้ หนึ่ง จุดนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู เนี่ย นี่สตาร์ทแล้ว เห็นปะอันนี้คือใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าแล้วขออนุญาตปรับมุมกล้องแล้วไปทดสอบกันเลยครับผม อ่าเปลี่ยนมุมกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับ Nissan Kicks นะหลังจากที่หลายคนนะครับ request กันมาเยอะเลยตอนนี้ก็ได้มาร่วมทริปนะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวจะพาไปลอง พี โอ วี ทดลองขับกันดูว่าขุมพลัง e-Power เป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องขุมพลัง e-Power เนี่ยน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าขุมพลังตัวนี้นะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือขับขี่เหมือนรถไฟฟ้าล้วนหรือ อี วี นั่นแหละแต่เขาจะมีเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบนะครับมาคอยปั่นกระแสไฟฟ้านั่นเองซึ่งตอนที่ผมขับมาเนี่ยผมนั่งกับพี่แพนนะฮะก็เรื่องแบตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมพยายามเค้นแล้วแหละนะจะพยายามให้แบตหมดแบตไม่หมดแบตลดมากที่สุดที่ทำได้เนี่ยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมมองว่าการ generate ไฟฟ้ากลับเขาเนี่ยเออทำมาค่อนข้างดีเลยในส่วนของกำลังแรงม้ารวมนะครับรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้าแรงบิดนะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะฮะรุ่นนี้ก็ช่วงล่างต่างๆเนี่ยก็เหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปแหละนะครับด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง torsion beam พร้อม coil spring นะครับดิสเบรกสี่ล้ออัตราเร่งเนี่ยบอกเลยว่าจี๊ดมากๆเดี๋ยวไปลองขับกันดูว่าเป็นยังไงนะฮะเราไปลองขับกันดีกว่านะในส่วนของเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าที่การใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าคุณทำความเข้าใจนิดนึงนะหลักการง่ายๆอย่าเบรกนะครับตบเข้ามาด้านขวาแล้วก็ตบลงอันนี้คือเกียร์ D แต่ถ้าเกิดคุณอยากเข้าเกียร์ R เนี่ยนะครับตบมาด้านขวาดันขึ้น เนี่ยค้างหน่อยก็จะมีพวกกล้องสามร้อยหกสิบองศาขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากเข้าเกียร์ N เนี่ยคุณต้องตบมาด้านขวาค้างนิดนึงประมาณ หนึ่งถึงสอง วิแบบนี้ อ่าเข้าเกียร์ N แล้วนะส่วนเกียร์ P ก็กดลงง่ายๆเลยนะครับเราไปลองขับกันดีกว่าว่าขุมพลัง e-Power เป็นยังไง เนาะเนี่ยคือเบื้องต้น นะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยคือคล่องตัวมากๆเลย นะครับพวงมาลัย จากที่ขับมาจากกรุงเทพเนี่ย น้ำหนักไม่เยอะเลยนะครับคุณผู้หญิงก็สามารถขับได้ นะครับแล้วก็ค่อนข้างคมพอสมควรนะในย่านความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดพอเริ่มเยอะกว่าหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีอาการวิววิววงวงหน่อยนึง นะฮะซึ่งมันก็เป็นความเร็วที่ส่วนใหญ่เนี่ย นะครับไม่ได้ใช้กันเป็นหลักอยู่แล้วแหละนอกจากคุณจะเร่งแซงหรือคุณแบบ มีอารมณ์ที่แบบอยากสนุกสนานขึ้นมาคุณเหยียบเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่เดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อันนี้เรามาลองในย่านความเร็วต่ำนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ระบบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเขาจะเริ่มปั่นกระแสไฟฟ้ามานะครับในช่วงที่แบบเออแบตเหลือน้อยหรือว่าช่วงที่เราเนี่ย ใช้กำลังนะครับจากไฟฟ้าเยอะ นะเขาจะเริ่มแบบปั่นซึ่งเสียงที่เข้ามาจาก เครื่องยนต์นะผมมองว่าไม่ได้ดังจนเกินไปนะ แม้คุณจะ kick down เนี่ยเสียงก็เหมือนเครื่องอีโคคาร์นั่นแหละก็จะมีติดมาวื้อตลอด นะครับไม่ได้ไม่ได้รำคาญแต่อย่างใดเลย นะฮะในส่วนการเก็บเสียงเนี่ย ย่านความเร็วต่ำผมมองว่าโอเคมากเลยนะครับตั้งแต่ออกตัวยันไปหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย นะครับอยู่ประมาณปานกลางนะครับไปค่อนไปทางดีนะครับก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเก็บเงียบขนาดเหมือนพวกแบบ Mazda ยุคใหม่ๆนะต้องบอกว่า Mazda ยุคใหม่ๆนะเพราะ Mazda ยุคเก่าๆเนี่ยการเก็บเสียงเนี่ย แย่กว่านี้ นะฮะนี่ลองขับกันหน่อยนี่คือเรื่อยๆนะตอนนี้แบตพอมีอยู่ก็ขับแบบชิลๆเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการ เร่งแซงคุณกดเต็มร้อยใน kick down มามันก็จะวื้อขึ้นไปเลย นะแต่ระบบ e-Power จะมีแบบ อาการเล็กน้อยซึ่งมันจะแตกต่างกันนะจากที่ทดลองมากับพี่แพนนะฮะระหว่างทางมาที่โรงแรมเนี่ยบางช่วงที่เรา kick down นะครับมันก็จะเร่งเลยบางช่วงที่เรา kick down บางบางบางช่วงนะมันก็จะแบบว่ารอวิถึงสองวิ นะครับอันนี้ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำงานยังไงนะอาจจะด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันร้อนหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่ยังหาคำตอบไม่ได้นะแต่เดี๋ยวมีทางโล่งเนี่ยผมจะไปลองอัตราเร่งให้ดูนะครับตอนนี้รถค่อนข้างเยอะจะขับไปเรื่อยๆก่อนละกันจะมาลองช่วงล่างลองการเก็บเสียงให้ดูนะฮะนี่ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะยืมนะครับรถยนต์มาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะรีวิวแบบเต็มๆอันนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบไวๆนะพอดีค่อนข้างเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองอัตราเร่งกันดูตอนนี้เราขับอยู่ประมาณสี่สิบ นะเดี๋ยวเรากดให้ดูนะสาม สอง หนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะอย่างตอนเนี้ย ผม kick down ไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วิเหมือนเครื่องยนต์เหมือนตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัดสินใจ อยู่ประมาณวิกว่าๆเขาถึงจะแบบ kick down ฟ้าบแต่บางช่วงก็กดแล้วมันมาเลย เนาะ ซึ่งพี่แพนทดสอบมาแล้วแหละนะครับแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย นะครับก็จะอยู่ หกจุดสี่ ใช่ไหมพี่แพนที่แบบ ไวที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่แบบว่า ช้าๆเนี่ยที่แบบว่าตัดสินใจช้าเนี่ยอยู่เจ็ดปลายๆเลย นะครับอันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะแต่เบื้องต้นผมก็ยังมองว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคล่องตัวพอสมควรเลย นะฮะนี่ ในส่วนของพวงมาลัย น้ำหนักไม่เยอะคุณผู้หญิงขับได้แล้วก็ระยะฟรีมีพอสมควรเนี่ยเห็นป่ะ แต่เป็นระยะฟรีแล้วก็น้ำหนักที่ผมมองว่าขับค่อนข้างสนุกเลย นะครับนี่เดี๋ยวลองก่อนช่วงนี้ตรงนี้คนรถเยอะพอสมควร นะครับเดี๋ยวผมหาทางโล่งๆเดี๋ยวลองอัตราเร่งให้ดู เนาะ ในส่วนอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยคุณผู้ชม ลองมาแล้วนะครับ ลองทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงขับมาทั้งทริปเนี่ยมีแบบขึ้นเขาลงเขามีแบบกดแช่กดอะไรกันนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่าตอนนี้อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมรับได้นะ ในการขับของพวกผมขนาดเนี้ยแล้วได้ สิบสี่จุดสี่ อ่ะนะครับ มีทางขึ้นเขามีอะไรด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมลองเข้าโค้งกันตรงนี้ให้ดู ความเร็วประมาณหนึ่งเนี่ย เนี่ย โอเคเลย เดี๋ยวดูโค้งตรงนี้นะ เป็นรถที่ขับไม่ยากนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยไม่เยอะ เนี่ย แล้วช่วงล่างเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดคุณกำลังเล็งรถยนต์ไซส์นี้ segment นี้นะครับ ช่วงล่างถ้าเกิดใครเคยขับ Honda เอช อาร์ วี เนี่ยผมบอกว่าตัวเนี้ย firm กว่านะครับ ขับแล้วเก็บอาการดีกว่านะฮะ แต่ก็ไม่ได้ตึงตังจนถึงขั้นเหมือน ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ทาง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะแบบตึงตังตึงตังเลย แล้วก็ในการขับเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัว Mazda นะครับ ด้านหลังเนี่ยสั่นสะเทือนแบบโอ้โหสะท้านเลยนะ ถ้าเกิดคุณไปลองนั่งดู คันนี้ก็ทำได้อยู่กึ่งกลางแหละนะ เอาเข้าใจง่ายๆ ก็คือกึ่งกึ่งกลางระหว่างตัว เอช อาร์ วี แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ แล้วก็ผมก็มีความคิดเดียวกับพี่แพนแหละ คือถ้าเกิดเทียบกันกับ segment เนี่ยผมว่าช่วงล่างตัว ซี เอช อาร์ ดีที่สุดนะ ทั้งในทั้งในแง่ของแบบการซับแรงสั่นสะเทือนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเออ ซี เอช อาร์ ดีแต่ ซี เอช อาร์ อัตราเร่งไม่ดีเท่านี้นะครับ อันนี้คือความเป็น อี วี เนี่ย คือวืดเลยนะฮะ เนี่ยไปลองกันดูส่วนภายในนี่ก็แล้วแต่นะ เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่ผมจะมาลองขับทริปเนี่ยผมก็ฟังคอมเมนต์มาจากหลายๆท่านนะเขาบอกว่าภายในเนี่ยดูกองแก๊งนะครับ ดีไซน์เดียวกันกับอัลเมร่าพลาสติกเนี่ยคือแบบเหมือนกันเลย ซึ่งวันนี้ผมมาลองนะครับสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมมองว่าพวกชิ้นวัสดุต่างๆเนี่ยพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันแต่ ผมรู้สึกว่างานประกอบแล้วก็ความแน่นอะไรต่างๆดีกว่านะครับและรุ่นนี้ก็เป็นภายในนะครับสีส้มด้วยนะครับซึ่งจะมีเฉพาะรุ่น วี แอล รุ่นนี้เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทนะก็จะได้สีแบบนี้ใครที่เป็นสายนิสสันใครที่เป็นสายรถสปอร์ตอย่างผมเนี่ยผมชอบตระกูลซีรีส์ Z สามเจ็ดศูนย์ Z อะไรเงี้ยภายในสีเนี่ยผมชอบเลยผม happy เหมือนผมได้ขับ สามเจ็ดศูนย์ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมลองเหยียบเต็มเลยนะตรงนี้นะ ดูดิเนี่ย ดูดิเนี่ยคือพอคุณต้องการที่จะกระทืบคันเร่ง คุณต้องการที่จะสนุกสนานเนี่ยคันนี้มีให้แน่นอนแล้วมันดึงแบบไฟฟ้าเลยนะครับต้องพูดอย่างนี้นะแล้วก็บอกไว้ก่อนรุ่นนี้นะครับเขา speed limit นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเบื้องต้นที่ลองขับมานะครับก็จะอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะแต่ใน จี พี เอส ของมือถือระบบ Android นะครับที่พี่แพนติดอยู่เนี่ยมันโชว์ประมาณแบบ หนึ่งร้อยห้า สิบห้า ร้อยห้าสิบ ปลายๆนะก็ range อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วซึ่งความเร็วเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแบบตีนผีจริงๆเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างนี้เป็นหลักอยู่แล้วแหละ นะครับแล้วมันก็จะมี สิ่งอย่างหนึ่งที่พอคุณเหยียบใกล้จะถึงอย่างเงี้ยมันทำให้คุณต้อง drop ความเร็วลงมาเองเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกช่วงล่าง พอมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยมันเริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วมันก็จะเป็นเหมือนระบบ auto แหละว่าเฮ้ยไม่เหยียบต่อแล้วดีกว่านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบก็พอแล้วแหละ นะนี่เดี๋ยวผมลองทางคดเคี้ยวตรงนี้นะพอดีช่วงนี้ตรงนี้รถเยอะเหมือนกันขออนุญาตแซง นี่นะครับดูเนี่ยดูความคล่องตัวเนี่ย เนี่ยคุณดูแล้วกัน นะครับอันนี้ทางโล่งนะพอดีนะ ทางโล่งพอดีเลยนะผมขอศูนย์ถึงร้อยทีหนึ่ง นะครับอ่ะไปนี่ลองเลยนะครับจากหยุดนิ่งเหยียบเต็มร้อยนะ นะครับสาม สอง หนึ่ง เนี่ยมันจะมี แบบตัดสินใจนิดนึงอ่ะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย โอ้แต่กวาดเร็วมากเลยคือแบบ กี่วินะครับพี่แพน
สิบจุดศูนย์หก ครับ
สิบจุดศูนย์หก
โดยมีพี่นั่งอยู่ด้วยนะ
อ่านี่นี่ต้องบอกว่าพี่แพนนั่งอยู่ข้างหลังด้วยนะผมไม่ได้มาถ่ายคนเดียวนะ เอ้ยแต่ผมมองว่าโอเคเลยคือช่วง ช่วงตอนตอนออกตัวเหมือนเขาจะแบบตัดสินใจช้านิดนึงแต่พอหลังจากสามสิบเนี่ยกวาดเลยแล้วก็ ความเป็น อี วี นะฮะเกินร้อยไปร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยก็ยังกวาดกวาดจะร้อยสี่สิบเลย สนุกจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวลองนิดนึงตรงนี้เริ่มพ้นเขตชุมชนแล้วนะเดี๋ยวลองเข้าโค้งตรงนี้ดูนะ ความมั่นใจ เนี่ยดูดิ โอเคอยู่เลยนะครับนี่เข้าเขตโรงเรียนช้านิดนึง นะฮะ อ่าไหนๆก็เข้าช่วงความเร็วต่ำแล้วนะครับรุ่นนี้บอกก่อนนิดนึงว่าความเป็นรถ e-Power นะครับเขาจะมีโหมดการขับขี่มาให้ซึ่งก็จะมีโหมด normal นะครับโหมด S นี่ไม่ใช่สปอร์ตนะบอกก่อนไม่ใช่สปอร์ตนะครับ นิสสัน Kicks เขาเรียกว่าโหมด Smart นะหมายความว่าตัวแป้นคันเร่งเนี่ยนะครับจะมีการต้านเท้าเพิ่มเติมเข้ามาเลยใครที่เคยขับรถ อี วี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าใจกันดีแหละว่าความต้านเท้าเป็นยังไงโหมด Smart นะครับก็คือพอคุณถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ย นะครับก็จะมีแรงดึงขึ้นมาทันทีเลยคือเขาจะเรียกว่า one pedal ก็คือคุณแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลยถ้าเกิดคุณทำความเข้าใจทำความคุ้นชินนะครับ ระบบต่างๆให้ดีเนี่ยช่วงตอนต้นเนี่ยผมที่แบบว่าผมยังไม่ชินเนี่ยเออผมรู้สึกว่าพอถอนปล่อยเท้าเสร็จปุ๊บมันดึงจนผมเวียนหัวเลยนะแต่พอผมชินเนี่ยผมสนุกกับการใช้แบบนี้มากเลยผมไม่ต้องเหยียบเบรกมากมายนักเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เดี๋ยวผมลองปล่อยเท้าจากคันเร่งให้ดูนะ เนี่ย เหมือนเราเบรกเองเลย นะครับ แล้วมันเบรกจนเราหยุดนิ่งเลยนะเนี่ยดูนะ ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ เนี่ย นี่คือ one pedal นะครับ ก็สไตล์เดียวกันกับรถกอล์ฟแหละ รถไฟฟ้านะฮะ ซึ่ง โหมดนี้ก็จะมีดีคือเวลาเราถอนเท้านะครับ ความความแรงต้านแรงต่างเนี่ยก็จะทำให้ไฟฟ้าเนี่ย generate กับแบตเตอรี่ ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ค่อนข้างดี ส่วนถ้าเกิดใครอยาก ขับสนุกสนุกนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งแบบขับแบบไฟฟ้า ถ้าเกิดแบตเตอรี่คุณเพียงพอนะครับ ปรับเป็น อี วี เนี่ย เครื่องยนต์ก็จะไม่ติดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่พี่แพรลองให้ดูแล้ว คือเรากดค้างตรงแป้น อี วี เนี่ย กดค้างไว้มันจะขึ้นเป็นชาร์จ อันนี้คือเครื่องยนต์จะติดปั่นกระแสไฟฟ้าตลอดนะ ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ระหว่างทางบางทีแบบคุณอยากเฮ้ยอยากปั่นกระแสไฟฟ้าให้แบตเตอรี่เต็มเนี่ย ก็เข้าโหมดนี้ได้ นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะ หลักๆโดยรวมผมมองว่า เป็นรถที่น่าใช้เลยทีเดียว นะครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนเท้าความว่าก่อนที่ผมมาขับเนี่ย ผมแบบเฮ้ย มันก็เฉยๆนะ Nissan Kicks e-Power เนี่ย ก็รถ ปกติคันหนึ่งที่เป็นขุมพลัง e-Power ไม่ได้หวือหวามากมายนัก แต่พอมาร่วมทริปเนี่ย แอบบอกกันเลยว่า เฮ้ย มีเบี่ยงเบนเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็แบบอยากได้หลายรุ่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับกำลังตัดสินใจอยู่หลายๆรุ่น รุ่นเนี้ย เข้า choice ตัวเลือกเฉยเลย อยากได้เฉยเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ กับราคาค่าตัวเนี่ย ตอนนี้ Nissan Kicks e-Power นะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้คันที่ผมขับอยู่นะครับ Premier Edition ก็คือเพิ่มชุดแต่งรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ลิ้นหน้า สปอยเลอร์หลังอะไรต่างๆ ล้อ ล้อสวยมาก ล้อลวดลายเนี่ย ดีไซน์แนวเดียวกันกับ Nissan จี ที อาร์ เลยนะครับ เป็นสีดำด้วยนะครับ ดำออกแนวแบบ glossy มีเหมือนแบบ metallic มาเล็กๆด้วยนะครับ เพิ่มเติมมาอีก ห้าหมื่น บาทนะ ก็สนนราคาเนี่ยประมาณ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ก็ไปลองดูแล้วกัน อันนี้ลืมบอกระบบช่วยเหลือการขับขี่รุ่นนี้มีอะไรมาให้บ้าง มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ช่วยเบรกจนรถหยุดนิ่ง แต่รถจะหยุดนิ่งนะครับ ให้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วเขาจะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาติ้ง เราต้องเบรกต่อนะครับ เขาจะไม่มี Stop and Go คือเอาเขาจะไม่ได้แบบว่าเร่งต่อให้เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มี Blind Spot Blind Spot จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึง รุ่นอื่นเขาจะอยู่ที่กระจกใช่ไหมรุ่นนี้จะอยู่บริเวณตรงนี้นะ แต่ไฟชัดเจนดี อันนี้ผมก็ชอบนะ นะฮะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ครบครันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเวลาถอยหลังเนี่ยนะครับ ตัวตัวกล้องเนี่ยคุณสามารถปรับนะ ปรับมุมมองเองได้ด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างดีเลย แต่ตัว lane keep ไม่มีนะครับ มีแค่ตัวแจ้งเตือนเท่านั้น คือรุ่นนี้เอาง่ายๆ ถ้าออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ดึงกลับ นะครับ เท่านั้นเองนะ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบ กระจกมองหลังคุณผู้ชม กระจกมองหลังเนี่ย เอาจริงอ่ะ เหมือนรถซิ่งเลยอ่ะ เนี่ยมีก้านให้คุณตบเองเนี่ย เห็นป่ะ พอผมตบลงมา เป็น กล้องมองหลังด้วยเห็นป่ะ
แบบถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมว่าพี่มาโบกไม้โบกมือข้างหลังเนี่ย อย่างเงี้ยนะ
อ่า
มันก็จะไม่เห็นตัวพี่ เพราะมันใช้กล้องในการสะท้อนครับ
อ๋อ
แต่บางคนเนี่ยจะเห็นแบบนี้แล้วไม่ชอบครับ
อ๋อ
มันดูเทียมเทียม
อ่าอ่าอ่า
ก็ปรับเป็นแบบปกตินะครับ
อ่านี่คือปกติ
แล้วก็ฮัลโหล
อ่านี่พี่แพน
อ่า อย่างนี้ครับ
อ๋อ
เลือกได้เงี้ย
เอ้ยเจ๋งเดียเนี่ย เออ
เรื่องกล้องอะยกให้นิสสัน
เออจริง
แม่น่าจะไปทำกล้องขายเนาะ
<laughs> นี่นะฮะขอบคุณพี่แพนด้วยคือเนี่ยแค่ดีไซน์ผมก็ชอบแล้วเนี่ยเหมือนที่เวลาคุณไปแต่งไปติดเพิ่มเองอ่ะ เออแต่นี่เขามีมาให้อย่างนี้เลยโอเคเลยนะ นะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะเบื้องต้นที่ลองทดลองขับมาเนี่ยก็ค่อนข้างสนุกนะในการขับนะแต่ก็ในย่านความเร็วแบบหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มแบบวิววิวแล้ว นะครับก็ไปลองขับกันดูบางคนน่าจะแบบใช้ไม่ถึงหรอก นะฮะความเร็วต่ำเนี่ยขับในเมืองผมว่าคล่องตัวพอสมควรเลยและขับไม่ยากด้วยน้ำหนักกำลังดีส่วนช่วงล่างก็บอกไปแล้วนะครับกึ่งกลางระหว่าง เอช อาร์ วี แล้วก็ ตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับแต่ถามว่าช่วงล่างที่ดีอ่ะที่ผมชอบนะ ซี เอช อาร์ เนาะแต่ ซี เอช อาร์ ก็เร่งได้ไม่เท่านี้ นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Kicks เนี่ยดูเร่งแซงนะ ดูสิ เนี่ย ทันใจและกวาดเรื่อยๆเลย นะครับ หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power ราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นนี้เป็นตัว Premier Edition แต่งสปอร์ตเลยนะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปลองขับกันดูเดี๋ยวมีโอกาสจะยืมมาทดสอบยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะมีคอมเมนต์ประการใดมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวไปตอบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตอบเลยเพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาไม่มีเลยนี่ผมก็เพิ่งกลับทริปนะครับพฤหัสศุกร์เนี่ยมาจาก Mazda คาราวานนะวันนี้จันทร์อังคารมาอีกแล้วแล้วก็เจอพี่แพนเจอพี่เตอร์อีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับก็เวลาตัดคลิปยังจะไม่มีเลยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวจะเร่งให้ดูตรงนี้ทางโล่งพอดี นี่ทิ้งท้ายหน่อยนึงเข้าโค้งเข้าโค้งดูนะ เนี่ยดูดิแล้วพวงมาลัยมันเนี่ยฟับฟับฟับดูสิเนี่ย นี่ ดูนะ ดูเข้าโค้ง โอ้โหดู สนุกจริงๆคุณผู้ชมไปแล้วจ้า